สวัสดีครับผมพบพ้อกับทีมงานคือเก่าเนาะไล่มือแล้วเนาะบ่พอกันเนาะ ไล่มองก็ได้อยู่ครับ
บ่ได้แล้ว
ได้กิน ได้ <laughs> ไล่ไล่มองได้กินไก่พี่น้องเอ้ยเลยเนาะฮะยามแลงบรรยากาศมันได้เนาะ อ่าซับต้นน้อยเลยเด้หัวหน้าเลยเยอะไล่เด้
เหมือนเนาะ
อืม
เที่ยวบ่มีอยู่ได ต้นเท
เอาซับซับซับ สักสามตอนนี้จะเยอะไล่ประกอบนะกินหมด อืม
อ่า ห้าเกลือดิ
มันก็ซื้อตัว
เอาเถอะ
เกลือเกลือ
บ่บ่
พ่อขัวพ่อขัวหัวป้าบ่มีแนวลง
ทำเข้า ทางโจรทางโจรน่ะ
วิดีโออยู่ไล่มือละ เออหาปลาก็บ่ได้
มึง มึงไปที่มึงมาเซาเนี่ย ไม่ได้ไปหรอ
ไปหัวมันบ่ได้แห้งเด้ทางพุ่น
ฮั่นโอ้
บ่มีได้
อ่าเพิ่น มื้อนี้เซ็ตเสียงเนาะ
อืม มาจากทางแบ่งเว้ยเนี่ย
ฮะ
ทางแบ่ง
ทางแบ่งกันเลย
มาจากทางแบ่ง
แบ่งทางเหลือ
แบ่งทั้งเสี่ยงคามหมดแล้ว
ต้มไก่สูตรนี้พญามันเนาะเสื้อสายจะน้อยเหรอ
อืม
ไม่ใช่ใช่
เขาปลดลกเลยเนาะ
โอ้ยเสื้อบ่ได้เด้อเสื้อสายบ่ได้เรากินบ่ได้
ต้มซะต้มต้มเส้นเส้นน้ำเบอร์กระทบเหรอ
อืม แล้วแหละเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ล้างพร้อมแล้วหัวหน้าแล้วก็เลยจบเลย
วันนี้โตไผโตมันเด้อวันนี้ ไผอยู่แล้วก็โตไผโตมันเด้อวันนี้
นั่นแหละก็ เอาล้างล้างหัวหน้าล้างบึดเดียวคราวเดียวแหละ ต้มแบบด่วนๆเลยพี่น้องสิบนาทีได้กินเนาะ
อืม
มันมันก็ดีกันเด้
หมด
อ่า
บ่ต้องเสิร์ฟ
สุดเพชรเทงเนาะ
ได้
ลองลองพูดลองพูด
อ่าได้กัน
เอาได้
อ่าสูตรเชฟก็
ที่รถกันผ้าดิมอเตอร์ไซค์เราขึ้นมาให้
บ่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  เอาแบบมีน้ำข้างหัวเขาแล้วเอาน้ำนี้ละ
เอาคนบุคนบุร้อย
เออแต่ว่า สูตรนั้น ต้มไก่ใส่ผักสะอมนี่เคยบ่แซ่บเด้พี่น้องในสุดยอด
นั่นน่ะ
เออนี่ต้นผักสะอมเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละผักเน่าเขานี่ละนี่
เขาใส่เบยตู้
ฮะ
เสียบเลย
เออเสื้อใบตู้
อืม
มีเอาใบตู้นะ
ไอ้ตู้ก็อยู่ท่าไปแล้วยังไม่ได้ไปเก็บ อยู่น่านพักไปเลย
ต้มไก่ต้มไก่
เอาคอยติดตามตอนต่อไปเนาะ
อืมมาสู้ก่อน
ตอนกินพอละ
อืม
ตอนนี้ยังไม่กิน
เอาเริ่มใส่หม้อแล้วพี่น้องต้มไก่แต่ว่ายังบ่ทันได้ ฟดเลยหม้อกันเลย จะน้อยไปแล้วครับ เริ่มสุกแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
เออต้มไก่พี่น้อง พักขนาดพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มันจะนี้มีหมายจะเที่ยงนะเดี๋ยวเนาะ
อืม เอา
หมายจะเที่ยงแล้วไม่ได้กิน
ทางพุ่นก็ค่ายของทางพุ่นก็ได้เอา
แล้วต้มไก่
มาแล้วแล้วพี่น้องบาดนี้เอาคักขนาด
นี่นี่นี่ นี่นี่
จ้วงไว้เหรอว่าตอน
แซ่บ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 
หน่วยหน่วยหน่วยโอ้ผู้ถือเลขพี่น้องเอ้ยพญามันเสียหน่วย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
หล่อขนาดนี้
เอาอีกแล้
อ่าที่เรียกสองร้อยคูณสองร้อยเนาะ
ว อืม
ไม่มาเยอะเหรอ
อ่ะ
จะหมื่น
จะถือจะเหลือป่ะจะหมื่นอ่ะ
สองหมื่นกว่าบาทเหรอ
อืม
สองหมื่นกว่าบาท
อืม
จ้ะ
สองร้อยสองร้อยสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
เอาสิมาดูสิมาดูมันน่าเป็นสิเลย
ไม่เจอ
แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
สูตรดู
เลขเด้อสามตัว
สองตัว
มันตัว
เอาสูตรสูตร
เออแม่นบ่
เซฟอยู่นะครับเซฟ
เออ
เซฟสุดหล่อเลยครับสุดหล่อ
เอา อืม
ไก่ก็กินไก่บ่
อืม
อ่ามันกินด้วยฮะ
ต้องช่วยกันก่อน
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละเนาะ
เออซ้ำมาเลย
มันบ่มีแนวเว้าเด้คลิปนี้
เออ
แม่กินอย่างเดียว
ทางเออห่างง่าย ห่างง่ายลายมือแล้วบ่ได้มีแนวลง
เออ
แม่ครับ
เพื่อพี่น้องเบิ่งเนาะ
กินอย่างเดียว
มีแต่มีแต่ต้มไก่ไล่พันธุ์เบื่อมึงอะไล่มือจะเอา
อ่า เออหาปลาก็บ่ได้ไปไปก็บ่ได้อีกหมดน้ำมันห้าร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ปลาเลยได้กินต้มไก่
อืม ถ้ากบต้มกบนี่นะต้มอึ่ง
จะเป็นเดี๋ยวจะเป็นนอนที่มันเอที่เป็น ท่านประธานทางเลยที่เป็นท่านประธาน
อ่า
เออ
เอากระเจ้าก็แล้วแต่กระเจ้าเอากระเจ้าคนติดตามสี่แสนของกระเจ้าหั่นแต่เฮาคนติดตามสองร้อยนึง
ทางที่ต้อง ที่ตาม คนติดตามนั่นเลย ที่ท่านประธานนั้นทางอยู่บันเทนนี่สั่น
อืม
แล้วมันมัน
เสื้อกระสอบไม่นอน
เอาไอ้หน่วยไปให้มีแต่พวกแหงแล้ว <laughs> เคมี
เออ เออ
ก็บอกไปได้น้องกดไลค์ให้ได้ไหม
เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ
เออ
ให้ดังยิ่งขึ้นไป
เอ่อใกล้นะถึงเงินพันนึงแล้วเขาได้พันนึงก็ได้เงินใช้เลย
บ่ย้อน เออ
คันได้
ตอนนี้ตอน
สั่น
พัน
นี้โฆษณาเข้าเลยเด้
คันได้พันหนึ่งเฮากินแต่เฮา
ฮะ สลองพันนาน
หมูหันเหรอหมูหันเลย
เออ
เออมูฮันมูฮันเลย
หมูเอ้ยหมูตัวนึง
เอา
เออเออ
แล้วแหละ
ตัวนี้ก่อนเอาเอาเอาได้อ่า
เดี๋ยวสั่น เออมูฮันเด้อมูฮันเด้อเออมูฮันเด้อเออ
กดเลยกดเลยกลัวไม่รู้กูเมียกดเลย
เออเอา
เออมีเมียบอกเมียมีลูกบอกลูกกด
อืม
เออ
พันไรเนาะ
Subscribe เออกดไลค์กดแชร์
เออ
อ่ะ
เขาได้พันไรนี้
มึงกดมาเป็นซื้อวะกดมาเป็นก่อนกดจะเลยวะ
ครับ
กูบ่เป็นบ่ได้กินหมูหัน
ถ้ามาบริสมัคร YouTube กดบ่ได้เด้
เออ
เออ
อ่ะแค่นี้แหละเนาะ
อืม
เชฟก่อนเนาะ
ครับผมบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับผม
เขาต้องสมัคร YouTube เด้คลิกไปซื้อมันก็เด้งขึ้น